ประเด็นเดือดที่สุดพี่น้องครับ นั่นก็คือประเด็นด่าคนบนโรลส์รอย
ใครคะบ่าวโจ้
ด่ายังไงให้ดูหรู
ใครคะ
ด่ายังไงให้ดูแพง
ใครคะ
อืมบอสโนดเด
โอ
บอส้โนตสุดทนจริงๆหลังจากเห็นโพสต์นี้
เออ
เป็นโพสต์โพสต์หนึ่งซึ่ง
เออ เออ
ซึ่งบอสก็ไม่ได้บอกหรอกว่าใครเป็นคนโพสต์นะครับอืม
ค่ะ เป็นหยังเฮาหัวว่าติพี่น้องแล้วเว้าเป็นตาหัวแท้ๆถึงแม้ว่าสิด่าคนแต่ว่าได้จั่งใดให้มีคำแบบว่าติดตลกมานำอ่า
อืม อืม แมน คือคิดอยู่ว่าแกคิดคำด่าทันได้ยังไง
เออ
แล้วคำของแกคือมันปนตลกที่ทำทำให้เราแบบว่า
ด่าแซ่บด่านัวแหม
เออประมาณนั้นล่ะป้าเขาจน
เออ
เขามากกับคือมากอยู่แต่ว่าเขากับแอบหัวแอบแบบว่าอืม
เออ
แต่เราก็ไม่รู้นะว่าบอสแกว่าใครเนาะ
อืม
ก็คือบอสแกจะยกโพสต์โพสต์หนึ่งขึ้นมาแล้วแกไม่ได้เอ่ยชื่อหรอกนะ
ค่ะ
ที่จะมีโพสต์โพสต์หนึ่งที่โพสต์บอกว่า move on แปลว่าไม่สนใจ แต่ถ้า move on เป็นวงกลมทีไร แปลว่ายังรักและคิดถึงเนี่ยโพสต์โพสต์นี้บอสก็เลยเดือดก็เลยแคปโพสต์เนี้ยส่งไปให้บอสบิ๊กและแถมยังไปด่าบอสบิ๊กอีกต่างหากคนแรกที่บอสโน้ตด่า
อืม อืม คือบอสบิ๊ก
คือบอสบิ๊ก
แต่ในไลฟ์บอสบิ๊กก่อนหน้าที่จะเรามาคุยคลิปนี้นะที่เราได้บอสบิ๊กได้พูดไปกลางไลฟ์นะคะบอกว่ารักบอสโนที่สุดนะรักเสมือนพี่ชาย
อืม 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 โอ้ยแต่บอสโน้ตบอสทนเด้อหักว่าหักกับสร้างบอสใส่ไปก่อนไปฟังสิพาไปฟังคลิปของบอสโน้ตขออนุญาตบอสโน้ตด้วยนะครับ
เออ ค่ะ
เขาสิ move เขาสิ move on เป็นวงกลมไปหาอีแม่อยู่หัน โอ้ยอีบุญแตงเอ้ย นี่แหละเขาเอิ้นว่า มโน มโน คิดว่าพี่บ้านฟินแลนด์ เฮ้ย ที่ผมพิมพ์คำว่ารู้โตนั่นนะ เป็นภาษาสุภาพ ถ้าพิมพ์ภาษาบ่สุภาพน่ะมันจะแปลว่าสมเพช ข่อยยังมีความเป็นคนอยู่เด้พี่น้อง ข่อยยังพิมพ์ใส่คำว่ารู้โตนอยู่เด้ ว้ายเพื่อนฟินแลนด์เห็นบอนั่นฉันพิมพ์ไปบอกเธอแล้วว่าอย่าไปหัดย่อมคนหลายบ่ต้องไปโลกสวยขนาดนั้นชีวิตไม่ได้เกิดอยู่บนทุ่งลาเวนเดอร์ เขาโยนขวานโยนหินมาเธอจะไปโยนดอกไม้เขายุติ เอ้ย อิมุกอ่อน กูสูน ไม่ได้ใส่สมองคิดเนาะ สบายหรอวะ ไว้หนังสือ อยากพิมพ์อยากยังก็บอกพิมพ์ไปทัวไปที่ อย่าไปหาย่อมคนหลายบ่จำเป็นต้องอันนี่ดอกกัน เขาโยนขวานโยนหอกโยนดาบไม่เธอนั่นเธอจะไปโยนดอกไม้เขาไม่ได้ดอก โยนลงไป ศูนย์ ยี่สิมาโลกสวยสมมติยังไม่เข้ามาโลกสวยดอก ผู้ใดเก่งกว่าผู้ใดไอ้นี่กว่าผู้นั้นชนะ จบ เดี๋ยวหัวตัว อุตส่าห์อยู่มองแม่งๆกูเห็นโพสต์เมื่อเช้านี่แหละขอบคุณสำหรับดาว กูเห็นอัน เอฟ ซี กับ เอฟ ซี จะอย่างนี้แคปไม่เฮ้าโอ้ยตัวแรกก็ตัวแรกกับ เชื่อไหมว่าพิมพ์แล้วแต่ผมลบออกผมพิมพ์แล้วว่าสิโพสต์แล้วผมลบออกเพราะว่าผมไอ้ เอาอีหลีข่อยขึ้นผู้บริหารไปแล้วข่อยคิดว่าเออไม่ได้เกี่ยวกับฉันแต่ว่า หูว่าจริงแหม หูว่าจริงแหม เมื่อวานวันก่อนอ่าวันแรกที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไลฟ์มีคนดู ประมาณ ยี่สิบห้าเค มีคนดูไลฟ์สดเรา ยี่สิบห้าเค ก็เลยคุยกันว่า เลยว่าเฮ้ยข่อยสิเอาข่อยมาขายของกันนะพี่โน้ตข่อยบ่ข่อยได้มาอันโกดังบ่ได้มาขายของโดนแล้วข่อยเอาลูกๆมาขายของกันนะคนก็คือเบิ่งดีอยู่คนคือแบบนี้ดีอยู่แล้วก็ลูกๆเราไปนั่นแหละแล้วฉลาดไหมเนาะ เออกดกระตะตะกร้ากดแตกตุ้ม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  แล้วก็เฮ็ดเฮี้ยนกับเฮี้ยนเล่าเมสู เขาไปเบิ้งสมบัติพัสถานเขามีงานอยู่แถวนั้นเขาเลยไปนอนเฮี้ยนเจ้าของ ประเด็นนั่นนะซ้ำนั่นนึงแล้วเขารู้สึกว่าตอนเขาไล่นะอู้ทำไมคนดูดูเยอะจังเลยโน่นนี่นั่น มือต่อมาแล้วก็เอิญลูกเอิญต่อเราไปนั่นตัวขายของตัวบันนี้นี่คนฉลาด คนเป็นคนฉลาด เขาก็ไปนะเขาไม่ได้กลับไปสะออนไม่ได้กลับไป move on เป็นวงกอกวงกลมสมมติ move on เป็นวงกลมอย่างค่าเขา move on พุ่น เป็นเส้นขนานพุ่นนะ เออกูเงิน แล้วเก่งพวกพยาบาลฟินแลนด์น่ะนะแล้วท่านคนมันนั่นแหละผมสิบอกให้แต่เราทำเป็นอยู่เงียบๆมอมแม่แม่เศร้า เศร้า เขาโยนขวานโยนดาบมาให้น่ะ เราไม่ได้เกิดบนทุ่งลาเวนเดอร์ โย่ ขันเรื่องให้เนี่ยคนด่ากันกูก็เอาน้ำอยู่ด้วยกูมัก กูมักรถทัวร์กูขานนั่งเครื่องบินสมือนี่กูจะนั่งรถทัวร์ เดี๋ยวมันหูว่าจริงกับด่าแม่นหรอเนาะสู หูว่าจริงอยากโพสยังกับโพสอุ้ยอีบุรีจังเสืออีมูปอ่อนไง เอ้ย ด่าหมดละหนาบ่ได้คือเมียท้องก่อนแต่เมียท้องก่อนกูยังด่า กูศูนย์อีมูปอ่อน ไปหนังสือครับแดกกันเด้อปลาอีหล่าเอ้ย ซุมเอฟซีกับไปพิมพ์แหมหึงหวงเขาบอกเสียดายของบอกเออ กูฉีดหน้ากูกล้องกูยังว่าได้ move on ตลกพี่น้องมูเจ้ากับยายส่งนั่นส่งนี่ไม่ข่อยเบิงเด้อขอบคุณสำหรับดาวนะครับข่อยบอกอีหลี บ่ต้องแคปนั่นแคปนี่ไม่ข่อยเบิงข่อยกับสีดาข่อยกับสีดาเฉพาะคนที่เขาบ่หูจริงคนที่เขาโพสต์บ่หูจริงข่อยกับสีว่าผู้นั่นล่ะ ที่ข่อยด่ากับว่าแม่งดอกขันบ่แก้วผู้มันฟินแลนด์น้องข่อยข่อยกับบ่ว่าดอก บางคนกับมันอีหลีโกกีโอ้ยกูศูนย์ ประสาท ไม่ได้กินเออเจ้า เอาอีหยังมาหมั่นว่าเขาหวงเจ้าของว่าเขาหวงอันเจ้านายเจ้าของ ว่าเขาหวงเจ้านายเจ้าของประเด็นน่ะนะ move on เป็นวงกลมเหรอคะว่ากูอ่านก่อนกูศูนย์กูอ่านนี่กันกูส่งไปวิฉันจะบอกให้ฟัง ข่อยสิบอกมุเจ้าให้ว่าข่อยส่งไปบอกน้องข่อยว่าจังไหน อ่าน ฟัง เบิ้ง ไฟแดงไป เบิ้งนี่ มีข่อยนี่นี่เห็นมั้ยนี่เห็นมั้ยนี่ นี่ ข่อยไปข่อยบอกว่ารู้ป่ะข่อยบอกว่าจังไหน ข่อยบอกน้องข่อยว่า คือให้เขาว่าคักแท้ข่อยบอกว่าคือให้นี่จุดจุดจุดว่าคักแท้ข่อยว่าจังสิ นั่นบอกว่าเพิ่งเพิ่งตื่นพะนะ นี่อี move on ไงนี่ move on แปลว่าไม่สนใจถ้า move on เป็นวงกลมทีไรแปลว่ายังรักและคิดถึงโออีสมองไหลเนาะกูศูนย์ move on เป็นวงกลมทีไรแปลว่า รักและคิดถึงอีสมองไหลอีสิแตกหยาว่าสิแตกปลากูศูนย์พี่น้องไม่ได้ว่าเพื่อดอกกูด่าน้องกูจะเศร้าเลยคือเขาว่ากักแค่ข่อยวางสิ ข่อยไม่ได้ด่าเขาเด้ตอนแรกข่อยด่าน้องข่อยเด้ ข่อยพิมพ์ไปเลยว่าแคปไปให้เบิ้งว่า เอฟ ซี น่ะ เขาแคปมาให้พี่เบิ้งเธอเคยเขาว่าคักแท้ข่อยว่า เคยเขาว่าเธอคักแท้พี่วางสิ ข่อยเพิ่งตื่นผมผมเพิ่งตื่นพะนะนั่งว่า อันข่อยเพิ่งตื่นไปอ่านเอาวางสิ มันก็ขึ้น เจอกูสุมไฟเขาอยู่บนนี้ น้องกูเห็นเป็นน้ำมันอยู่กูก็สุมไฟเข้าไปบนนี้น้องกูก็โพสเอาโพสเอาสองโพสสามโพส อุ้ย จึงสมัยตื่นสวยแท้คิดในใจมึงว่าตื่นมาจะหกโมงเช้าพุ่นตั้งแต่ว่านพุ่นบ่เคยนอนติ เครียดให้นอนข่อยเครียดให้ฮอดน้องเจ้าของพี่น้องอย่าปาก ข่อยเครียดให้น้องน้องเจ้าของ เขาจนบอกว่าเคยเขาว่าแท้วางสิ ใครว่าด้วยเลยนี่ข่อยแค่ไปบอกเลย เอฟ ซี ส่งมาซอข่อย ซุ่มมัน บริวารข่อยส่งมาซอข่อยข่อยว่าเขาโยนมีดโยนดาบให้เราเราไม่จำเป็นต้องไปโยนดอกไม้ให้เขาไม่ อยู่กันดีๆไม่ได้ใช่ไหมอืม แบบนี้เลยอย่าไปหายาน เอออี move on เนี่ยอีหมั่นใจหลาย ว่าเขาสิมากันจนหน้าเจ้าของว่าเนาะเอออาย ตะกี้มีเงินติดบัญชีพ่อหาหมื่นบ่กูถามเนี่ย มีเงินย้อนเขาอย่ามาปากดีอยู่นี่ ถือทำมาหากินนี่ยังเป็น มีเงินถึงห้าหมื่นไม่ติดบัญชีไม่ได้ดูถูกหรอกพี่น้อง ไปเบิ้งแล้ว ศูนย์พี่น้องบอกเมื่อไหร่เคยขืนฮึบฮึบจะปาก เดี๋ยวมา move on move on ทีไร เออกูกูสอนเขามา move on ทีไรนี่แหละ ศูนย์ตัว เจ้าของอ่ะนอนบ่ตื่นเฮาแคป ฉันอ่ะแคปไปศูนย์ว่าศูนย์จักบ่ศูนย์ว่าศูนย์ละเบิ้งนี่นี่ฉันแคปไปให้เบิ้งฉันแคปไปให้เธอเบิ้งนี่ฉันก็บอกว่าคือปล่อยให้เขาว่าเธอคักแท้พี่ว่าน่ะคือคือให้จุดจุดว่าให้คักแท้ พี่จัดการให้แล้วคุณเดียวกูศูนย์พี่น้องว่ามันอย่างดี อันเอียนพิมพ์นั่นแหมมันว่ามิแต่นิ้วมืออยากจะพิมพ์หยังกับพิมพ์ไปจักว่าเขาไปสนใจอีหยังเปิ้นจักเขาไปอีหยังเขาไปเบิ้งสมบัติพระสถานเออเขาไปเบิ้งสมบัติสถานเขาเขาไปอัน แสดงที่แถวนั้นเขาก็กลับไปนอนเฮียนนอนซ่าน แล้วมาว่าเขา move on เป็นวงกลมเออ อีสมองไหลเอ้ย สิแตกอยู่เด้อเขาไม่สิแตกก็หย่าหลายปลาเนี่ยหูจักตึกมากินเนี่ยคือว่าขุดสงขุดสะอยู่ นี่ข่อยนอนนอนตื่นสวยจนเขาศูนย์แท่นแหมว่าอย่างเดียศูนย์แท่นพี่น้อง อันเว้าเว้าเว้า เว้าคือจะเข้าว่ามีทางไปนี่แหมเข้าใจบ่ เจ้าเข้าใจบ่เว้าคือจังอันน้องข่อยบ่มีทางไปน้องข่อยต้องแบบว่า น้องข่อยคือแบบว่า เขาเป็นคนเดียวและคนสุดท้ายของฉันที่แบบว่าต่อให้ยังไงก็ช่าง ฉันต้องกลับฉันต้องยังรักเขาอยู่ยังสี่แหมคือจังแล้วบ่มีทางไปนี่แหมประเด็นแหมความหมายน่ะแหม เอ้ย จำไว้ที่หลังอ่ะนะเขาโยนหอกโยนดาบโยนมีดมาใส่เจ้าของอ่ะบ่จำเป็นต้องไปโยนดอกไม้เขาก็ได้ คันมันบ่แล้วก็เอามันไปยังสี่ล่ะอยู่กันแบบนี้ล่ะเออกูอยากหัวตัว ถ้าไม่จบเราก็อยู่กันแบบนี้เลย โอ้ ศูนย์ ถ้าว่าอยากจบก็อยู่แบบนี้แหละฉันก็อยากลองดูเหมือนกันว่านิทานที่พวกนิยายที่เล่นอยู่อ่ะมันจะจบลงยังไง องค์เจ้าหญิงราพันเซลกับเจ้าชายอะไรนะ ไม่อยากบอกว่าอยากพาดพิงถึงคนที่สามแต่คอยบอกเลยว่า ปลายทางจะเป็นยังไงฉันเดาไว้เลยค่ะ กูเบื้องตาเดียวกับหู นอนตื่นข่อยทักไปก่อนมูเลยพี่น้องจะบอกให้เลย เอฟซีมาฟ้องข่อยอยู่ในกลุ่มอัน กลุ่มไล่กลุ่มยังน่ะแคปมา เอฟซีเนี่ยก็โตดีเด้อกูสูนกูจะเปิดให้อ่านอยู่ เอฟ ซี นี่ก็โตดีพี่น้อง บ่กล้าด่าเขา แคป แคปโพสบ่พ่อแคปเม่นน่ะไม่ให้เขาอ่านอีก ข่อยกัดทำใจอยู่ข่อยก็พิมพ์ไปแล้วข่อยก็ลบออกข่อยก็เลยบอกว่า กูจะโพสดีบ่วะ แต่มันศูนย์แหมเข้าใจคำว่าศูนย์มาคนศูนย์คนแบบว่า คนไม่ก็จังงัน น้องกูไม่มองไปนี่ คือจังไม่พูดได้เอานั่งนี่ เออบอกสื่อสักก็ว่าไม่มองไปคือจังยังนี่ บ่หูจริงเหรอมาเว่าว่าเขา move on อันเป็น โอ้ย อีสมองไหลเอ้ยกู move on กูศูนย์ย่ำนั่นกูศูนย์กูแคปไปเลยนี่ นี่ move on แปลว่าไม่สนใจถ้า move on เป็นวงกลมทีไรแปลว่ายังรักและคิดถึงไปนะโอ้ย พี่จะไปคิดหอดนังหนามึงอยู่หัน ผากเอ้ย อีโพดนี่ไหม ว่าอี move on ใหญ่เอ้ย เวรกรรมมีจริงเด้อเวรกรรมมันมีจริงพี่น้อง เวรศาสตร์ใดดอกศาสตร์นี่แหละเบิ่งเอาโลด คิดว่าดี คิดว่าดีทำว่าดีจิตใจกุศล ปากก็ทำเป็น ปากก็ทำเป็นมิตรคติที่ดีคิดบวกบวกควยเหรอคิดบวกนี่บวกควยไหมหนูลูกอันนี้มุปากว่าคิดบวกคิดบวกแล้วอีมูนี่นะกูบอกเลยหนากลัวอีพวกคิดบวกคิดบวกนี่บวกควย บวกควยบวกงัวพี่น้อง อืมกูไม่ได้หูจำการส่วนตัวดอกแต่กูบ่มัก มักมักมักความมโนมักความการคิดไปเอง เว้าคือจังเจ้าของ ทัศนคติดีเว้าคือจังกูไปบอกโอ้ยกูขี่กูนี่ ตอแหล ขันมันคิด ขันมัน ทัศนคติดีคิดบวกดีไปนี่มันรวยไปแล้วคนน่ะนะ โย่ เฮ้ย หน่าไม่ได้ขึ้นมีท่องก่อนเด้อ กูบอกเลย มันกูเป็นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เด้อกันไหนกูสิอันนี้ย่างกูขึ้นนี่กูขึ้นนึบฮึบอันนี้กูบ่ขึ้นนี่กูคือบ่ขึ้นเลยแต่มื้อเช้าน่ะกูขึ้นโพด มุบออนเป็นวงกลมทีไรทั้งห่วงใยทั้งเอียงนี่ว้ายโอ้ได้ดาวแล้วขอบคุณครับพี่น้องโอ้ ศูนย์ไม่ยังหรอกศูนย์ก็ เขารู้สึกว่ามันบ่แมนบ่หูไม่รู้จริงแล้วมาพูดแล้วมาพูดให้คือจังแบบว่า พี่น้องหมู่เจ้าของดีคักดีแน่น้องกูแบบต้อง เบิ่งปากกูนี่ กูศูนย์ยังนี่ซื้อตอนแน่สิใครเอามาขายรถสามล้านก็ขายไปรถ กูสิไปให้แม่ให้หมาให้แมวอยู่ ขายมาโลดเอามาเฮ็ดเฮียนเฮ็ดซ่านเท่านี่เดี๋ยวยักเสาก็เอาตัว สิไปเฮ็ดหยังบ่ได้ไปอยู่ดอก ขายมา เขาสิไปเฮ็ดให้หมาให้แมวอยู่เรื่องของเขาขายไปโลดถึกๆ เฮ้ยสิเงินยุติ มันไปอยู่หัวมันผู้ใดดอก ประกาศขายไปเลย ทรัพย์สมบัติอยู่แถวนั้นขายเป็นเหมิดขายถึกถือขายทุนก็ขายไป จะสิไปอยากเก็บ ไว้ให้ผู้นั้นผู้นี้ง่ายขึ้นหาไม่ก็ได้ดอก ลูกโยสีง่ายอีกโดนอยู่บัดนั้นเปลี่ยนหาคนแล้ว แม่นไหมปกติจะไม่อินกับเรื่องแบบนี้นะแต่ผมรู้สึกว่ามาด้อยค่าน้องผมจนเกินไป เรื่องจริงผมรู้สึกว่ารู้สึกว่า ไอ้บิ๊กมันไม่มองไปติ แบบเข้าใจว่าบางคำว่า move on เป็นวงกลมทีไรแปลว่ายังรักและห่วงใย สมเพชความคิด อีบริหนังสืออีสมองไหล มุ่งจะกับการส้นโตดอก ปฏิบัติผู้ใด บอกถึงนิยายนำเนาเรื่องหนึ่ง เจ้าหญิงลาพาเซลกับเจ้าชายกบ ขายถึกๆไปเขาจะซื้อไปให้หมาให้แมวอยู่กับเรื่องของเขาขายไปจะสิไปอยากโน่นนี่นั่นเงินทองหาเอาไหมขาดทุนแปดล้านสิบล้านก็ขายไป นี่สิอยากไปเก็บไว้หั่นเก็บไว้นี่เฮี้ยนเองเก็บไว้โดนแห่งเก่าที่ทางมั่งสานั่นขายไป ศูนย์ ไม่ได้ศูนย์ไหนผู้ใดเด้อไม่ได้ศูนย์ไหนเจ้าหญิงลาพาเซลเด้อศูนย์ไหนแต่อันอีมูฟออนซื่อนี่ ด้อยค่าน้องกูติปาด อีผีกี้ตับมึง เอ้ยบาปกรรมมีจริง ชาตินี่แหละเห็นแล้ว คิดว่าดีใจว่าดี มาตะกี้คือยังบีกเหรอมาตะกี้เคยเคยย้อนกลับไปดูชีวิตตัวเองไหมตัวเองมีเงินเท่าไหร่อ้าปากอ้าปากได้ย้อนเขาย้อนได้มาเฮ็ดคลิปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่พอมีเงินมีทอง ย่ำเบาทำเป็นทัศนคติดีใส่โทนเสียงต่ำๆเบา ทัศนคติดีมึงด้วยไปแล้ว ไปอยู่สำนีดอก คิดบวกค่าบวกควยค่า อันนี้ความจริงคิดบวกค่ะบวกควยค่ะบอกเลย คำเอานี่คิดบวกคิดบวก ศูนย์ กูบอกเลยเขาโยนฉันเคยบอกหลายเทีแล้วถ้าวันหนึ่งเขาโยนมีดโยนหินโยนระเบิดมาให้บ่จำเป็นต้องโยนดอกไม้ให้เขาเศร้า โลกทุกมื้อนี้อย่าโลกสวยเขาไม่ได้เกิดอยู่บนทุกลาเวนเดอร์ มึงโยนหินให้กูกูสิดึกระเบิดใส่มึงให้คิดแบบนี้เลย เออ โอ้ ไม่ต้องโลกสวยทุกคนก็ต้องมาโลกสวยว่า บ่ต้องทักมาบอกว่าบอสโน้ตเตือนน้องหน่อยนะอย่าไปฮุกขี่สิมาบอกเห็นยังไงข่อยไปเตือนน้องข่อยเนี่ยมูนี่ข่อยกับหูอยู่เท่าหู ว่าอีหยังเป็นอีหยัง บ่ต้องบอกว่าบอสบิ๊กหากินกับ เรื่องดราม่าอดีตนู่นเนี่ยไม่ต้องค่ะไลฟ์ไลฟ์แข่งกันตอนนี้มาดูเลยว่าใครดูผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เยอะกว่าใครไผเกาะไผไผอยากให้มีดราม่า ไลฟ์ด่าคนจากโรสลอย อืม ฉันไลฟ์ด่าคนจากโรสดอย บักหน้าไหนบักอีหน้าไหนถ้ามึงไม่ เจ๋งจริงมึง ไม่ต้องมาพูดกับกูค่ะกูพูดเลยค่ะอีคิดบวกไง บวกง่วบวกคุ้ยคือยังไงพวกคิดบวกนี่มันหนากลัวพวกคิดบวกนี่มันหนากลัวพี่น้อง จำไว้เลยนะ อันนี้มันพิษตับข่อยแห้งมันพิษตับข่อยเรื่องเดียวเลย ข่อยรู้สึกว่าการโพสแบบเนี้ยมันเป็นความจริงบ่พ่อ มัน เหมือนมาด้อยค่าน้องฉันเหมือนน้องกูไม่หม่องไปน้องกูต้องกลับไปหาต้องกลับไป ฉันรู้สึกมันเป็นอย่างนั้น ฉันรู้สึกว่ามันเป็นจังสั่นฉันก็เลยศูนย์ ฉันก็เลยแคป คนแรกที่ฉันด่าบ่แมนอีมูฟออนเด้ด่าน้องกูจ้ะกูแคปไปด่าน้องกูจ้ะกูว่าคือปล่อยเขาว่าคักแท้วางสิ กูแคปไปด่าน้องกูเสยเลย ไม่ได้ด่าใครนะตอนแรก ฉันด่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เลยว่าแคปไปแล้วก็บอกเลยว่า ทำคือปล่อยให้เขาว่าเธอคักแท้ใช่ไหมสิ โอ้กันบอกกอดามานผู้ใหญ่บ้าน ฟินแลนด์ แต่เบิ้งยุติ เฮ้ย นี่แหละ ข่อยบอกอีหลี คนที่แรกที่ข่อยด่าคือน้องข่อย ข่อยแคปเป็นด่าเราเลยข่อยบอกว่าคือปล่อยเขาว่าคักแท้ข่อยว่าสินั่นก็นั่นเลยว่านั่งหัวจะตื่นนั่นก็ศูนย์ขึ้นบัดนี้ อืมศูนย์ตัวแตะกูก็ยังศูนย์เนาะ บ่หูอีหยังบ่หู อีหยังหรอมาว่าเขามุบออนเป็นวงกลมโอ้ยอี อีสมองไหลเอ้ย อีหนาว่าเขาแป้ง อย่าว่าเขาโนดหนามึงก็แหล่คือกันเฮ้ยโนดมึงก็หนาแหล่เด้อโนดมึงหน้าแหล่มากไม่เป็นไร บ่เป็นหยังดอก มึงขับรถสลอยอยู่ ศูนย์ บักโนดบักนาแหล่มึงมาเว้าขืนด่าแล้วคนลูกมึงเป็นลูกผู้ใดมาหาด่าผู้นั้นด่าผู้นี้บักโนดเอ้ย กูอายบักผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่แหละซุมือนี่กูศูนย์ ด่าเจ้าของก่อน เฝ้าด่าเจ้าของพี่น้อง เอ้ย น้องแมนพี่น้องข่อย ข่อยเอาอีหลีเด้อ ผมไม่ใช่คนดีนะแต่ผมก็ไม่ใช่คนไปละลานคนนะ ข่อยว่าแมนคนดีแล้วข่อยว่าแมนคนที่ละลานคนข่อยบอกเลย แต่มือเศร้าเนี่ย เอฟ ซี แคปไม่ข่อยข่อยพิมพ์แล้วถาม เอฟ ซี ในกลุ่มมันไล่ข่อยเลยข่อยพิมพ์แล้วข่อยลบออกแต่ข่อยแคปไว้ว่าข่อยสิโพสดีบ่ ข่อยสิโพสดีบ่ข่อยก็นับหนึ่งถึงสิบ บังเอิญข่อยนับหนึ่งถึงสองพี่น้อง กูนับหนึ่งถึงสองกูนับหนึ่งถึงสิบกูขึ้นบัดนี้กูมานั่งคิดแล้วว่าเอ้าอีนี่มันโพสนี่มันหมายความว่าจังไหนวะ มันหมายความว่าน้องกูไม่หมองไปตัวนี่สนอก แล้วอีนี่มันก็หูว่าจริง ข่อยก็ได้แคปนั่นน่ะ เห็นบ่นั่นน่ะ ค่อยแคปนะเขายังไม่ได้โพสนะค่อยค่อยพิมพ์แล้วค่อยลบออกแต่ค่อยน่ะแคปไว้มามันในกลุ่ม เดี๋ยวซุ่ม เอฟ ซี ขี่กระตือข่อยวันนี้ในกลุ่มมันนี่เอาเลยบอสโพสเลยบอสโพสเลยบอส จากกูนับหนึ่งถึงแค่สอง กูนับหนึ่งถึงหนึ่งจุดห้ากูก็ใส่มันจะตัวแบบนี้พ่อพ่ออีกกู ไปด่าหอน้องกูอีก ข่อยหุ่นตื่นพะนะ ทักข่อยมา น้องข่อยเขาไปอ่านคืนฮึบฮึบคือกันบัดนี้คืนฮึบฮึบบัดนี้ โพสอีกบัดนี้ว่าบัดนั่นล่ะ จริงๆ ต่อไปนี้ฉันจะไม่สอนให้น้องฉัน ฉันจะว่าสอนน้องฉันบอกว่าอย่าไปอย่าไปนี่ครับเขาบอจ้ะมึงโพสมาหนึ่งกูจะไล่ด่ามึงสาม มึงโพสสามกูจะไล่ด่ามึงสิบ กูบอกแล้วกูเป็นคนดีปะนั่นโยนหินโยนไม้ให้กูไม่ได้เกี่ยวกูดอก แต่กูศูนย์แทน อืม ขายมันโลดสิขายขาดทุนได้ก็ขายไป เอาเงินได้หาได้สิบก็เอาเงินมาลงเฮียนเจ้าของผีอยู่ขอนแก่นผีจะสิไปอยาก ขี่ข้านในคนรักษา ผู้ใดอยากได้เขาไปยู่เอาขายเอาขายไปโลด เฮียนจะซื้อน่ะ เฮ็ดมือละสิบหลังก็ได้ตัวเฮียน โย่ ศูนย์ ไม่ได้บูลลี่ไม่ได้ว่าผู้ใดเด้อ อันนี้คือความจริงพี่น้อง มีคันข่อยบ่รู้สึกคันข่อยบ่รู้ถ้าผมไม่รู้สึกว่า ว่าให้น้องด้อยค่าน้องข่อยคือน้องข่อยมีทางไปน่ะ ข่อยบอกเลยข่อยสิบ่บ่โพสต์บ่หนังบ่ด่าแต่อันเนี้ย เสือกรู้ไม่จริงเสือกมโนเข้าข้างกับของคิดว่าเจ้าของงามตินี่จังไหนหนูลูกคิดว่าเจ้าของเป็นเจ้าหญิงลาพาเซลบ่ เฮ้ย กูไปหอดาวเนปจูนหรอ ยังสิมามุมอ่อนวงกลมอีหยังคะสาวผักกรนี่ใบหนังสือไอ้สมองไหลเนาะ ไปปลูกผักมีซีซ่อน อีหลี อืม ขายทิ้งรถ ขายถือๆมัน นั่งทนถอนไม้เจ้าของเล่นผุนมันเหลียใจหลาย <laughs> ศูนย์พี่น้อง เออคิดว่าเจ้าของเถ่าเจ้าของเบาดีติคิดว่าเจ้าของอัน มีแสงสิเจ้าของเป็นเน็ตไอดอลติ หนูมีแสงย้อนผู้ใดหนูไปเบิ่งกลับย้อนไปดูตัวเองค่ะว่ามีแสงเพราะอะไรค่ะแต่ก่อนมีเงินในติดบัญชีถึงห้าหมื่นไหมลูก แต่ก่อนหูจักบอแป้งตลับมันนะ หูจักแต่แป้งแค่นั้น หูจักบอเดนซิเต้น่ะคือใส่ตะข้อเกตนั่น หนูน่ะลูกหนูมุฟออนน่ะ ซ้ำโอ้ดาเขาละกูขึ้นลงมาเป็นได้บัดนี้ข่อยก็ลงมาเป็นได้บัดนี้ เจ้าหญิงลาพาเซล โอ้ยพี่น้องข่อยลงว่าเป็นนี่มันนี่ของคนนี้คือคนยังข่อยด่าตะเลือตะเลือไปทัวร์ไปเทียบยันด่าผู้อื่นไปนั่ม มาด่าดอกเอาแต่นั่ง move on นี่แหละอันนี้ก็ ฉันไม่ได้พูดเล่นนะฉันโกรธนะฉันโกรธให้บิ๊กด้วยนะ ฉันไม่ได้พูดเล่นนะฉันก็แคปข้อความไปด่าไปว่าน้องฉันเลยนะฉันพูดจริงๆนะเนี่ย เนี่ยเห็นว่านี่เนี่ยข่อยแคปข้อความเนี่ยไปว่าน้องข่อยน้ำว่าคือปล่อยเขาว่าคักแท้ข่อยวางสี่เลย ซึ่งข่อยก็รู้ว่ามันว่าจริง ที่เขากลับไปเนี่ยคือเขาแสดงอยู่แถวนั้นเขาก็ไปนอนที่เดี๋ยวของแล้วเขาก็ไล่สดเฮ้ยเรา engagement คนมันมาเบื้องหลาย น้องข่อยกับคนเด็กหน่อยไปขายของวันนี้คนลูกคนเต่าไปขายอยู่อุดรแล้วก็คนหอยยโสพุ่น มวนอยู่ตัวขับรถหาชั่วโมงจากอุดรไปยโส อำนาจ นางจนดากด้านหุ่นเด็กหน่อยก็เลย ก็บอกแล้วว่าต้องไปขายของว่าผู้ใหญ่บ้านไปเล่นจะไปเที่ยวญี่ปุ่นต้องใส่เงินพาลูกไปต้องให้ลูกอยู่ดีกินดีนอนดีดีต้องใส่เงินฉะนั้น ศิลปินโตเกียวไปขายของก็ยังข่อยก็ยังไล่บอกอยู่ว่าเขาไปขายของ กูศูนย์ อีหนีเด้อมอดมึงหนีเด้ออี ฉันบอกแล้วอีมอดนี่อีหนึ่งอีนี่อีขี่ข้านตื่นสวยเขาได้แปดสิบแปดคอนเทนต์แล้วมึงยังออกมาจากเฮียนอยู่ เอ้ย นอนกกผัวอยู่หัน โอ้ยอีมูบอ่อนไงอีมูบอ่อนเป็นวงกลมเอ้ย คอยสูนกับย้อนว่าหนึ่งไม่รู้จริง สอง ฉันฟังแล้วเหมือนด้อยค่าน้องฉันมากเหมือนน้องฉันไม่มีที่ไปเหมือนน้องฉันยัง เออเพื่อนมึงสวยมากเพื่อนมึงมีดีมากน้องกูต้องไปรอเพื่อนมึงมึงพักก่อนกูบอกเลยว่าอีมูบอ่อนไง กระโจกกับมึงสื่อซองไงเด้อ เอ้ย สิแตกก็ ซุปเห็ดเถาอยู่หันสิแตกปนปลาเนี่ยเพราะได้เนื้อปลาไปบำรุงสมองเนี่ย หูเดี๋ยวว่ามักปนมักแจ้วน่ะก็กินปนปลาน้ำก็ได้ดอกว่ามันซุปสิแตกตั้น ซุปบักมี่ซุปเห็ดอยู่หันมันต้องมี มี บำรุงสมองได้ไหม แนวไหนมันฉลาดอะปลาทูน่ะเข่งนึง สี่สิบห้าสิบเอามาปนมันยังเกณฑ์
พี่น้องครับอ่ะก็ตามที่บอสว่านั่นแหละไม่รู้ว่าใครอะไรยังไงก็เออ
อืม อืม
อ่ะเข้าใจอยู่ที่บอสจะออกมาเดือดแทนน้องเนาะคือด้วยความรักของบอสนั่นแหละก็
ในมุมเออ ฮักซ้ำลูกผู้หนึงน่ะเออเขา
อืม แต่จริงๆก็ ต้นโพสต์ก็ยังไม่ได้เอ่ยชื่อใครแต่ทีนี้ด้วยด้วยความเข้าใจและก็ด้วยความน่าจะเป็นที่บอสคิดว่าอาจจะว่าน้องชายฉันนี่แหละทำไมถึงดูถูกน้องชายฉันขนาดนี้อะไรประมาณนี้บอสก็เลยเดือด
อย่ามาว่าน้องฉันเด้อเราว่าจังซี่เด้อพี่น้องเราเขียดแทนจังซี่ล่ะ
อื ม อย่ามาหมู่ออกเป็นวงกลมวงหยางคอยไปฮอดดาวเนปจูนแล้วเพิ่นว่าหนะอืมอ่ะ
อืม โอเคค่ะ
ก็เป็นตามที่บอสพูดแหละเนาะอ่ะโอเคครับขอบคุณคลิปนะครับจากบอสโนตด้วยครับสำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
อ่าอ่า สวัสดีค่ะ